สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเกียง channel ครับผมนะครับ มาครับพี่น้อง วันนี้มีส้มตำพี่น้อง เมนูวันนี้เป็นส้มตำปูปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาร้านัวนัว ตำแบบใส่ พริกสดกับพริกแห้งพี่น้องผสมกันเนาะ แล้วก็จะมีไก่ทอดน้ำปลาพี่น้องเนี่ยไก่ทอดน้ำปลามีน่องกับปีกเด้อพี่น้องเด้อ ผักกับผักแก้มมันมีอย่างหลายพี่น้องเนี่ยมีผักชีใบเลื่อยพี่น้องผักชีใบเลื่อย <laughs> แล้วก็จะมีกระหล่ำพี่น้องมีข้าวเหนียวมานำ ปั้นหนึ่งพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆกับบ่าวเกียงเลยครับก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ ข้าวเหนียวปั้นแล้วก็จิ้มกับน้ำส้มตำพี่น้อง ผักชีใบเลื่อยบงงามบันไดพี่น้องตั้งแต่ตะวันนี่ละ โอ้นัวพี่น้องนัว ครับเจ้าพี่น้อง มาเด้อ นัวพี่น้อง กรอบพี่น้อง ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย ครับ มันๆเค็มๆพี่น้องปู มาเริ่มพี่น้องข้าวเช้าเริ่มพี่น้อง ซัดส้มตำตั้งแต่เช้าเลยนะพี่น้องเนาะอยากตั้งแต่ตะวันนี้ละ เส้นกรอบดีขนาดพี่น้องเอาไปแช่ตู้เย็นเนาะเส้นแล้วก็ กรอบเลย ครับ เริ่มพี่น้องแซ่บเลย น้องไก่ที่ใหญ่พี่น้อง กัดน้องไก่ตามพี่น้อง ลำแล้วข้าวเหนียว สุดจัด <laughs> แบบ กรอบพี่น้อง หอมพริกไทยพี่น้องหอมพริกไทยหอมน้ำปลาเนาะโอ้แซ่บอ่ะ ครับ เหงื่อมาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะพี่น้องนะก็ จับมากพี่น้องปลาร้านัว ปีกไก่ทอดน้ำปลา อร่อยเข้ากันเลยพี่น้องอ่ะคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามกดกระดิ่งเนาะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ